สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ บุ๋มหญิงสาววัยทำงาน ที่ทำงานเก็บเงินมาประมาณเกือบ10 ปี จนเธอนั้นมีเงินเก็บก้อนหนึ่ง พอที่จะซื้อบ้านหลังเล็กๆให้ตัวเอง บุ๋มเป็นคนที่ชอบแต่งบ้านมาก และเธอชอบเฟอร์นิเจอร์มือสองแนวโบราณ เธอชอบตระเวนหาของเก่ามาแปลงโฉมใหม่ เพราะบุ๋มเชื่อว่า ของที่ทำสมัยก่อนเป็นไม้แท้ที่คุณภาพดี ผิดกับของที่ขายในปัจจุบัน ที่มักเป็นไม้อัดราคาถูกๆ และบุ๋ม ก็ได้ไปเลือกโต๊ะเครื่องแป้งโบราณมาตัวหนึ่งที่สวยมากๆและยังอยู่ในสภาพที่ดี ที่สำคัญราคาไม่แพง มาจากตลาดขายของมือสองแถวปทุม หลังจากให้ช่างไม้ไปซ่อมแซม ขัดทำสีใหม่ หลังจากนั้นบุ๋มก็เอาเข้ามาไว้ในห้องนอน ผ่านไปหลายวันทุกอย่างก็ปกติดี จนมีอยู่วันหนึ่ง บุ๋มกลับมาบ้านดึก หลังจากที่อาบน้ำเสร็จเธอก็มานั่งทาครีมที่โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เหลือบไปเห็นหวีที่วางอยู่บนโต๊ะ มีผมพันกันอยู่เยอะผิดปกติ แต่บุ๋มก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร แล้วก็เข้านอนเลย กลางดึกคืนนั้นบุ๋มก็ต้องสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเหมือนเสียงเคาะกระจกจากทางหน้าต่าง 2-3 ครั้ง บุ๋มเลยลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่างแต่ก็ยังได้ยินเสียงเคาะกระจกอีก พอฟังดูดีๆ มันไม่ใช่เสียงจากหน้าต่าง แต่มันเป็นเสียงเคาะมาจากกระจกโต๊ะเครื่องแป้ง บุ๋มจึงหันไปดู และสิ่งที่นางเห็นตอนนั้นก็คือ ในกระจกมีภาพสะท้อนของหญิงไทยหน้าขาวผมยาวใส่ชุดไทยสมัยเก่า สีขาว แต่ไม่มีตาดำ กำลังนั่งหวีผมอยู่ ตอนนั้นบุ๋มตกใจมาก รีบวิ่งลงไปชั้นล่างทันที คืนนั้น บุ๋มนอนอยู่ที่โซฟาทั้งคืน จนเช้า บุ๋มรีบโทรหาแมนแฟนของเธอให้มาหาที่บ้าน พอแมนมาถึงทั้งสองคนก็พากันขึ้นไปดูที่โต๊ะเครื่องแป้งทันที บนโต๊ะเครื่องแป้งนั้น บุ๋มก็เห็นหวีที่มีผมพันอยู่ แต่เมื่อดึงออกมากลับเป็นเส้นผมที่มีความยาวมากๆสีดำสนิทเต็มไปหมด ซึ่งไม่ใช่ผมของบุ๋มแน่นอนเพราะบุ๋มเป็นคนผมสั้น และบุ๋มเป็นคนทำสีผม ไม่มีทางที่ผมพวกนี้จะเป็นของเธอได้แน่ๆตอนนั้นบุ๋มมั่นใจแล้วว่าเจอดีเขาแล้วแน่ๆ แม่เลยแนะนำให้ลองดูอีกคืนหนึ่งดู เดี๋ยวคืนนี้เขาจะอยู่เป็นเพื่อน โดยแมนได้เอากระดาษหนังสือพิมพ์ปิดกระจกโต๊ะเครื่องแป้งไว้ และก็ถอดสร้อยพระของเขาให้บุ๋มใส่นอน ก่อนนอนทั้งสองก็พากันสวดมนต์แผ่เมตตาแล้วก็พากันเข้านอนในที่สุด คืนนั้นเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี บุ๋มนั้นนอนหลับสนิทโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนเช้า แต่พอลืมตาตื่นขึ้นมา แมนกลับไม่ได้นอนอยู่ข้างๆ บุ๋มรีบวิ่งลงมาข้างล่างเพื่อตามหาแมนและบุ๋มก็เห็นแมนนั่งกอดเขาตัวสั่นอยู่ที่โซฟา บุ๋มเลยถามแมนว่าเกิดอะไรขึ้น แมนเล่าไปเสียงสั่นไปว่า เมื่อคืนตอนดึกๆเขารู้สึกเหมือนมีมือมาจับที่เท้าพอลุกขึ้นมาก็เห็นเป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดไทยสีขาวเก่าๆโทรมๆนั่งหันหลังหวีผมให้อยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง แมนร้องตะโกนดังลั่นด้วยความตกใจและพยายามปลุกบุ๋มให้ตื่น แมนทั้งเขย่า ทั้งเรียกเท่าไหร่แต่บุ๋มก็ไม่ยอมตื่น และผู้หญิงคนนั้นก็หันหัวกลับมามองแมน โดยที่ยังนั่งหันหลังให้อยู่อย่างนั้น ตาของผู้หญิงคนนั้นมีแต่ตาขาว เธอแสยะยิ้มให้พร้อมกับมีเสียงหัวเราะดังก้องอยู่ในห้อง แมนทนไม่ไหวเลยวิ่งลงมานั่งกอดเข่าตัวสั่นอยู่ข้างล่างจนเช้า หลังจากวันนั้น ทั้งสองคนก็นำโต๊ะเครื่องแป้งนี้ไปมอบให้วัดแห่งหนึ่ง โดยที่ทางวัดก็ลงยันเอาไว้ และเก็บไว้อย่างมิดชิดจนถึงตอนนี้ เรื่องนี้ทำให้บุ๋มเริ่มกลัวของโบราณขึ้น แต่ก็ยังคงชอบอยู่ดี แต่บุ๋มก็จะพยายามสืบประวัติของของชิ้นนั้นที่จะซื้อให้ดีขึ้นเพราะไม่อยากจะเจอแบบนี้อีกแล้ว ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ